ถ้าคุยกับคนหิวจะคุยไม่รู้เรื่องแล้วก็กรุณาอย่าไล่ดิฉันลงจากเวทีนะคะพูดดีๆก็ได้ค่ะนะคะอาจารย์เชื่อไหมคะว่าเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นแนวทางอย่างฉันให้อยากให้มองก่อนว่าใครที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลาก็แล้วแต่ให้มองว่าสิ่งที่มาคือดี เพราะมันคือโอกาสที่จะมาอยู่ที่เราจะหยิบฉวยว่ามันจะยังประโยชน์อะไรเราถามว่าเส้นทางเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยยังไงก็ต้องผ่านประเทศไทยคุณไปมาเลเซียมาจากจีนเนี่ยไม่ผ่านประเทศไทยคุณจะไปทางไหนที่สั้นที่สุด เพราะฉะนั้นเมื่อไทยเป็นฮับไทยเป็นฮับลิงก์ที่สำคัญที่สุดเราจงจับตัวเองให้มีความแกร่งตรงนี้แล้วดูซิว่าเราจะทำอย่างไร นะคะอาจารย์นี่คือจุดที่มองค่ะเบื้องต้นนะคะอาจารย์มีอะไรเสริมไหมคะเพราะวันนี้เราจะไม่ให้อาจารย์เป็นเป็นเอ่อ monitoring อย่างเดียวนะคะเราจะให้อาจารย์เป็นผู้ร่วมเสวนา
ครับจะ จะไม่เป็นผู้ดำเนินรายการให้เป็นวิทยากรด้วยนะครับ จะว่าไปทีนะครับ เขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยนะครับที่จัดตั้งขึ้นมาเนี่ยซึ่ง โดยปกติเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ คำว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษก็คือเขตส่งเสริมการส่งออกก็มักจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมประมาณสักพันไร่ แล้วก็จัดตั้งขึ้นมาเป็นเขตส่งเสริมการส่งออกโรงงานต่างๆที่ตั้งอยู่ในเขตนั้นเนี่ยก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ภาษีอากรต่างๆมีทั้งที่รับสิทธิ์จาก บี โอ ไอ มีทั้งที่รับสิทธิ์จากการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ แต่ในยุคปัจจุบันรัฐบาลปรับเปลี่ยนใหม่ นะครับคือต้องพูดนิดนึงครับพอจริงบาทที่ผมพูดนะเอาของบาทที่มาคุยตรงนี้ก็ได้นะครับว่า ปัจจุบันเนี่ยสิทธิประโยชน์ภาษีอากรเนี่ยนะฮะเป็นตัวสำคัญตัวหนึ่งในการทำให้การค้าขายในประเทศหรือการค้าขายระหว่างประเทศหรือการค้าค้าขายชายแดนนั้น ได้เปรียบหรือว่าขับเคลื่อนไปข้างหน้า ปัจจุบันเนี่ยสิทธิประโยชน์ภาษีอากรในประเทศไทยเนี่ยเรามีเรื่อง บี โอ ไอ นะครับมีเรื่องของฟรีโซน มีเรื่องเกี่ยวกับ ว่าคลังสินค้าทัณฑ์บนประเภทโรงผลิตนะครับแล้วก็มีสิบเก้าทวิมีหลายอย่างนะครับ แต่ เรายังไม่เคยมีเขตเศรษฐกิจพิเศษ ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยเขามีเยอะแยะนะครับที่แม่สอดเนี่ยนะตรงที่เมียวดีตรงข้ามแม่สอดเขามีเขตเศรษฐกิจพิเศษมาตั้งประมาณสักสิบปีมาแล้ว ไทยเราเพิ่งจะประกาศเขตเศรษฐกิจพิเศษที่แม่สอดนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่ของการขับเคลื่อนนะครับ ผมอาจจะเห็นต่างจากคุณทวีนะครับเปิดคุณทวีกลับไปแล้วนะครับผมจะเห็นต่างจากคุณทวีไม่จะได้โต้โต้วาทีกันไงลักษณะว่าใครเห็นเป็นยังไงนะครับแต่ผมคิดว่าถ้ามองในแง่เศรษฐกิจนะครับการมีเขตเศรษฐกิจพิเศษนั้นเป็นการขับเคลื่อนอย่างหนึ่งในแง่ของการส่งเสริมให้เขตเศรษฐกิจพิเศษต่ำโตขึ้นเพราะว่า เดิมทีนั้นนะครับ โรงงานต่างตั้งในเขต free zone free zone ก็มีขอบเขตจำกัดนะครับอย่างเช่นประมาณสักพันไร่ก็ถือว่าเป็น free zone นะครับแต่ณวันนี้เขตเศรษฐกิจพิเศษเป็นสี่ตำบลนะครับเฉพาะในสงขลานี่นะฮะ